ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะบีม รับรอง เธอได้ตำแหน่งผู้จัดการแน่นอน
หุบปาก ฉันเป็นผู้จัดการ ไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอ
ตำแหน่งเนี้ยใครมาเป็นก็นิสัยเปลี่ยนกันทั้งนั้นแหละ
เอาสร้อยปัญญาอ่อนของเธอคืนไป มันไม่ได้ทำให้ฉันเป็นผู้จัดการหรอกนะ มันได้ด้วยความสามารถของฉันเอง เอาสร้อยของเธอคืนไป
นี่ลุงเสิร์ชรออยู่ที่นี่แหละไม่ต้องตามฉันเข้าไปหรอก
ครับท่านประธาน
เดี๋ยวเสร็จแล้วฉันจะโทรตามนะ
ครับท่านประธานแล้วไม่ทราบว่าจะทันประชุมบ่ายไหมครับ
ทันฉันเข้าไปประชุมแป๊บเดียวแหละแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปที่สาขากัน
อ๋อครับท่านประธาน
ฉันไปก่อนล่ะแล้วอยู่ที่รถนะเดี๋ยวโทรตาม อืมไม่ได้มาประชุมที่นี่นานแล้วนะเนี่ย
บีมบีมแป๊บนึงแป๊บนึงจ่ายค่าแท็กซี่ก่อน รอนานไหม
ไม่นาน เรารีบไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะสมัครงานไม่ทัน
ลุงเสิร์ชดูยาดมที่รถให้ฉันหน่อยสิรู้สึกเหมือนฉันจะเป็นลม โอเคโอเคฉันรออยู่ที่ทางออกนะ
เอ๊ะ บีม ป้าเขาเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยเป็นไรก็เรื่องของเขาเถอะไม่ใช่ญาติโกโหติกาเราซะหน่อย ไปเถอะ
ป้า บีมเดี๋ยว ป้า
ท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธานครับท่านประธาน
เฟิร์นไปเร็ว
ท่านประธาน
ไปเถอะไปเร็ว
ฮัลโหลแผนกฉุกเฉินหรือเปล่าครับ
ไป ไปได้แล้ว
ท่านประธานรถโรงพยาบาลกำลังจะมาแล้วนะครับแข็งใจไว้นะครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
อ้าวเหรอครับท่านประธาน แล้วตอนนี้ท่านประธานเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นอะไรมากหรอกตอนนี้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว ฝากดูเด็กที่จะมาสมัครงานด้วยนะหนึ่งในนั้นน่ะจะมีตำแหน่งผู้จัดการด้วย
อ๋อได้ครับท่านประธานไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ขอบใจมากนะเดี๋ยวฉันจะรีบเข้าไป
ครับท่านประธาน
บีม เธอว่าคุณป้าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
โหเฟิร์น เธอก็นางเอกเกินไปแล้ว เปลี่ยนเรื่องเลยเปลี่ยนเรื่องเลย เอาเรื่องของเราก่อน พร้อมไหมล่ะวันนี้มาสมัครงาน ดูสีหน้าไม่ค่อยจะพร้อมเลย
ก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่อ่ะ
เอ้า นี่มาสมัครงานนะเฟิร์น เราจะได้ไหมเนี่ย นี่ตำแหน่งผู้จัดการน่ะ มันต้องมีความมั่นใจในตัวเองสิ อืมยังจะยิ้มอีก ยิ้มอะไร
ก็ใครบอกล่ะว่าฉันจะสมัครตำแหน่งผู้จัดการ ฉันสมัครตำแหน่งพนักงานธรรมดาต่างหาก และที่สำคัญ นี่
อะไรอ่ะเฟิร์น
เครื่องรางประจำตระกูลฉัน ฉันถึงมั่นใจไงว่าบริษัทนี้รับฉันแน่นอน
ไร้สาระน่ะเฟิร์น
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะบีม อ่ะ รับรอง เธอได้ตำแหน่งผู้จัดการแน่นอน
จ้าแม่คนสายมู แล้วฉันจะคอยดู
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวเชิญขึ้นไปกรอกใบสมัครข้างบนได้เลยนะครับ เชิญครับ ตอนนี้เอกสารก็เสร็จครบหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ขั้นตอนที่จะรับเข้าทำงาน
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวท่านประธานท่านจะมาเป็นคนคัดเลือกพนักงานในตำแหน่งต่างๆของสาขานี้ด้วยตัวท่านเอง
ไม่ทราบว่าท่านประธานจะตัดสินวันนี้เลยหรือเปล่าคะ
น่าจะวันนี้เลยเหรอครับ เชิญครับ
เฮ้ยบีม ป้าคนเมื่อเช้านี่
สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ นี่ใช่ไหมที่มาสมัครงานสาขานี้
ใช่ครับท่านประธาน
คุณสุกัญญา
สวัสดีค่ะท่านประธาน
อืม โปรไฟล์ดีนะ คุณยลดา
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
เอ๊ะเธอเป็นคนอำเภอพานเหรอ
ใช่ค่ะท่านประธาน
อืมฉันก็มีเพื่อนอยู่ที่นั่น คุณชนาการ
หนูค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีจ้ะ อืมเรียนเก่งนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะรับพวกเธอประจำสาขานี้ทุกคนเลยนะ และหนึ่งคนที่ฉันจะเลือกมาเป็นผู้จัดการประจำสาขานี้ ซึ่งคนนั้นก็คือ คุณชนาการ
ฉันบอกแล้วว่าสร้อยเครื่องรางนี้จะทำให้เธอเป็นผู้จัดการที่นี่
ยังไงฉันขอฝากสาขานี้ไว้ให้เธอดูแลด้วยนะ
ค่ะท่านประธาน ขอบคุณค่ะ
อืม ต้นไหนเนี่ย
ต้นหน้าบริษัทอะเปรี้ยวไหม
ยังจะมาถามอีกเหรอ เปรี้ยวแต่ว่าแซ่บ อืม
เออลูกหมูสำนักงานใหญ่เขาเมลมาถามว่ายอดบัญชีมันกระทบไม่ตรงกันอะ
อืม นี่แหละที่ฉันกำลังตรวจสอบอยู่ มันแปลกๆ
รีบหน่อยละกันนะเดี๋ยวสำนักงานใหญ่จะหาว่าสาขาเราทุจริต เอ้าบีมกินมะม่วงไหม น้ำจิ้มลูกหมูทำอร่อยมากเลยนะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ไม่ขึ้นไปทำงานกันหรือไง
อีกตั้งห้านาทีกว่าจะถึงเวลาเข้างานนะคะผู้จัดการ
นั่นน่ะสิบีมไม่ต้องซีเรียสหรอก
หุบปาก อยู่ในบริษัทก็คือเวลางานของบริษัททั้งนั้นแหละ และอีกอย่างนะเฟิร์น ฉันเป็นผู้จัดการ ไม่ใช่เพื่อนเล่นเธอ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะตกงาน
ไม่ต้องคิดมากนะ ตำแหน่งเนี้ยใครมาเป็นก็นิสัยเปลี่ยนกันทั้งนั้นแหละ เฟิร์น มาดูอะไรนี่เร็ว
อะไรลูกหมู
นี่ไงเจอแล้วยอดที่กระทบไม่ตรงกัน
แล้วรายการนี้ใครเป็นคนสั่งซื้อ
ฉันเอง
บีม
ผู้จัดการคะ รายการสั่งซื้อไม่มีในคอมนี่คะ
เธอก็ทำให้มันมีซะสิ แค่อยากทำงานที่นี่ต่อไป
จะทำแบบนั้นได้ยังไงคะผู้จัดการ แบบนั้นเขาเรียกว่าโกงนะคะ
บีม เห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรานะ โกงบริษัทมันเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวนะ
โอ้ยแม่นางเอกสายมู เอาสร้อยปัญญาอ่อนของเธอคืนไป จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้ฉันเป็นผู้จัดการหรอกนะ เพราะตำแหน่งผู้จัดการมันได้ด้วยความสามารถของฉันเอง เอาสร้อยของเธอคืนไป
บีม ใครบอก นี่สร้อยของหนูเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่จริงๆด้วย ที่ฉันรับเธอเป็นผู้จัดการ ก็เพราะฉันคิดว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของเธอ
หมายความว่ายังไงคะท่านประธาน
ก็เพราะว่าฉันคิดว่าเธอเป็นคนช่วยฉันนะสิ คุณชนาการ
หนูค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน
เอ๊ะสร้อยข้อมือคนที่ช่วยเราเมื่อเช้านี่
ท่านประธาน ท่านประธานครับ ท่านประธาน
ท่านประธาน เออ
ที่ฉันให้ตำแหน่งผู้จัดการกับคนที่ช่วยเหลือฉัน ไม่ใช่ว่าฉันอยากตอบแทนบุญคุณเขาอย่างเดียว แต่เพราะว่าเขาต้องเป็นคนดี ถึงได้ช่วยเหลือคนที่เขาไม่รู้จัก และตำแหน่งผู้จัดการจำเป็นต้องเป็นคนดี และมีน้ำใจแบบนี้แหละ ไม่เช่นนั้นก็คิดแต่จะโกงบริษัทเหมือนเธอนั่นแหละ
ท่านประธาน หนูขอโทษค่ะ ให้โอกาสหนูเถอะนะคะ นะคะท่านประธาน หนูขอโอกาสค่ะ
ได้ ฉันให้โอกาส เอาเงินที่โกงบริษัทมาคืน แล้วเธอก็ออกไปจากบริษัทฉันเดี๋ยวนี้
ท่านประธาน
หรือจะให้ฉันแจ้งความ
ท่านประธานเฟิร์นช่วยพูดให้หน่อยสิ ท่านประธาน
เป็นผู้จัดการอย่าทำแบบนี้นะ
อะไรนะคะ
ก็เธออะได้เป็นผู้จัดการแล้ว
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ฮะ